ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นครับตัวนี้จะเป็นอิสกินะครับ นี่ครับ นี่ครับอิสกิ TS 3110เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้จะเป็นวงไล power นะครับก็ดูตรงนี้ครับ ไอ้พวกนี้นะครับก็มีผมมีอะไรแยกขายหมดครับทั้งตัวรถก็มีแยกนะครับตัวนี้จะเป็นโฟวินเครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power นะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับตอนนี้กำลังเช็คเรื่องระบบไฟ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้ จะไปเช็คเรื่อง ความร้อนใส่หางกันหญ้านะครับว่าความร้อนขึ้นไหมอันนี้ก็ลั่นๆเลยนะครับของผม เครื่องยนต์สามสีสวยเดิมๆแบบนี้นะครับสีสันเดิมก็ตรงนี้ก็สีกระทะก็อาจจะต้องเก็บนะครับ เป็นสีควันบุหรี่นะครับของผม นี่ครับแบบนี้ก็ดูก็แบบเนียนๆแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็จะล้างเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับสีสันเดิมนะครับ ตัวนี้ผมเปิดราคาก่อนเลยนะครับ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทนะครับก็ ไม่ไกลผมส่งให้ฟรีแน่นอนครับรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับดอกยางก็อยู่ประมาณ 80% นะครับล้อหน้าก็ 80% นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ของผมนะครับ อย่างบางทีชั่วโมงบินอาจจะเยอะแต่เราก็จะมาดูส่วนรวมของรถนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ นี่ครับ หม้อน้ำนะครับจะสวยเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ รับประกันโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ สีสันเดิมนะครับร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับเผื่อท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหารถเพื่อการเกษตรนะครับเราจะไปขุดมัน ดันหน้าติดดันหน้าใหม่ก็ได้นะครับรถพวกนี้จะติด ใบดันหน้าของใหม่หมดนะครับ ถ้าเป็นของมือสองมันจะไม่ตรงสเปคนะครับก็เรามีที่ติดตั้งครับมาตรฐานนะครับรับประกันสินค้าด้วยนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ 095-424-9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ 155,000 บาทถ้าไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับย้ำนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับซื้อขายเอง รับประกันคุณภาพเองรับประกันเรื่องอะไรด้วยนะครับของผมเนี่ย นี่ครับ เพียงแต่ท่านติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok แล้วก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมเนี่ยแหละครับ พูดคำไหนคำนั้นนะครับรับประกันคำไหนคำนั้นไม่ต้องกลัวครับเรื่องราคามีไว้ต่อรองนะครับขอบพระคุณครับ